Map ลับใน Tower Defense เพียงแค่คุณเลือกโหมด Easy แล้วพิมพ์ในช่องคำสั่งว่า dom dom yes yes ในวินาทีสุดท้าย คุณก็จะได้เข้าไปเล่นใน map ของ sikibiditoilet นะครับผม
กูเกลียดเสียงตอนนี้มากเลย
เชี่ยเป็นเสียงชักโครก
แม่ง
โครก มาแล้ว เหี้ย350 กูเลือกโซเดอร์ก่อนเลยกูอะ
วางมุมนี้ไหมคุณ เอามุมนู้นนะโอเคโอเค
เชี่ยกูเอาโซเดอร์ดีกว่า กูวางตรงนั้น อัพได้เลยป่าวะเฮ้ย
อืม
อัพได้เลยป่ะ อัพได้เลย
อัพไปเลยใช้วีอัพไปเลย
<laughs> พี่เอาไปเลย
กูมี
เอามาช่วยยิงระยะไกลหน่อยพวกเรามาระยะประชิด
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยววางก่อน
ไม่ก็สแปมเวลหนึ่งแล้วก็ยิง
350
ไม่ก็สแปมรัวๆเลยสัก
ก็ได้มั้ง
เนี่ยเดี๋ยวรอมันได้เนี่ย
สี่ห้าตัว
มันยังไม่ถึงตังค์เนี่ย
เอ้ยหรือของเราจะสแปมแค่เวลหนึ่งแล้วเอาแบบรัวๆดีวะเอาแบบเยอะ
ได้อยู่นะ
น้องขอเวลสองแล้วกัน
ๆกันเหนียวนะ
กูวางตรงนี้เพิ่ม
อืม
ดีกว่า ยุทธศาสตร์เลยกูตรงเนี้ย
เขาวางแบบมี strategy
แย่แล้วมันมาเยอะจังวะ แบบเล่น 3 วัน
120 เหรียญ
3 คืนอะไรเงี้ย เด็กไม่นอนเลยบอมบอมกันอย่างเดียวเลย
เย้ <laughs> คุณนึกว่าเล่น Arena Tower Defense
โอ้อันนั้นอย่าไปนับมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่
นั่นเอเลด
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยไอ้ไอ้ไหว
ไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิว
โถ นี่สักไอ้ตรงนี้ก็วางได้
เยไซโคแมนเซอ
แจม
โอ้ที่ไม่เคยคิดจะใช้
ร์ อะไรนะ
ตัวที่ไม่เคยคิดจะใช้ตัวเนี้ย
อืม แต่ตัวมันโกงนะ
ใช่มันโกง
วางตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง ได้แล้ว
วางให้มันได้พื้นที่ดีๆด้วยพี่นาย
ข้อเสียเนี้ยคือมันไม่มี damage ไง
เออ ตรงนั้นแหละ ไว้กันไว้เพราะข้างหลังตรงนั้นมันไม่มีโดนไง มันไม่โดนเวลามันอ้อมไปถึงอะ
shotgun เหมือนน้อย
เอาแล้ว กูให้เงินทำงานแล้วตอนนี้แหมตรงนั้นได้ป่ะดูเป็นไง น้อง
shotgun เหมือนน้อยวาง shotgun เพิ่ม
เจี๊ย shotgun โคตรเอาไอ้ยิงไม่กี่นัดตายแล้ว
โอเคคุณเอาตัวอะไรมาบ้างนะ
มี Excel กับ Elf Camp อยู่จะให้น้องๆ Elf Camp ไหมล่ะ
เดี๋ยวอัปเกรดตรงนี้เพิ่มหนึ่งอัน แล้ววางตรงนี้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง
กูเกลียดมากเลยแม่งทำแอนิเมชันได้แบบแม่งเหมือนต้นฉบับบ้านเลย
หัวโยกขึ้นโยกลงอ่ะ
เออ อุ้ยอุ้ยกิกาชิกกิกาชิก เป็นเบื่อเลย
วางตรงนี้เลยแล้วกันไอ้เหี้ยยิงกัน
เอ้ยเรามีทหารอยู่เว้ยทหารเราเก่ง
เออทหารน่าจะยิงได้มี
กูอัพตรงนี้
soldier ยิงได้อยู่มั้ง
ได้อยู่
โอ้ shotgun มุม shotgun เรียบร้อย
แต่ shotgun นั่นโคตรดีอ่ะ
เรียบร้อยเบอร์สองถือปืนอะไรวะ
นี่กูอัพก่อนปึ๊บ ตรงนี้แม่งยุดเฮ้ยเหี้ยบอสเหรอ อย่า
เอาบอสมาเลยเหรอ
มาบอสมาแล้วเนี่ย metal ไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะยิงได้ไหมเนี่ยเลื่อน600 อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ส้ว ม hardcore ได้อยู่เดี๋ยวกูวางให้
ได้อยู่ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไปว่า
ได้ ต้องเชื่อมัน ทำ damage เลยเปล่า
ที่หมายไม่มีตัวทำ
ตรง
damage เลย
ก็ยังมีทหารตรงนี้สักตัวนะตรงวงเนี้ย
กูมีทหารเอ้ยอะไรนะมันมีตัวเดินออกมาด้วย
เอลแคมเอลแคม
เอลแคมเอลแคม มีเท่า toilet นั่นชื่อ
ไอ้เหี้ยนี่เรากลัวตัวนี้เหรอเนี่ย ไอ้ที่
<laughs>
เขาลบกันนะลบตัวนี้นะ ไอ้น้อง
ไม่มันต้อง G-Man ไหมอ่ะตึงๆอ่ะต้อง G-Man
เฮ้ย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 
เออมันต้องจีแมนดีตึงๆอ่ะ
มันจะไปไหนแล้วมันจะเข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือ13อ่ะ
แพ้
เอ้ย
โอเค
เฮ้ยได้เกือบไปแล้วเดี๋ยวกูเพิ่มตรงนี้ด้วยดีกว่า strategy เอาละบาโวพี่พร้อมแล้ว
ขอทหารตรงนี้สักตัวหน่อยครับพี่นาย
อันนี้นะวางเดี๋ยววาง
เอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้เอาทหารตรงนี้หน่อย
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
วางวาง วางวาง
มันว่างอยู่ตรงเนี้ย
เอาเคียวางไม่ได้เป็นเคียอะไรเนี่ย เออวางแล้วมันแย่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลยมันช่วยเราตีด้วย เอาตายไปแล้วเอาอีกแล้วเหรอไอตัวนี้อีกแล้วเหรอไอบอสปะเนี่ย
ป่า
ใช่
เอาพี่นึกว่าคุณจะหยิบลูกรักคุณมานะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
ท็อกซิกันอ่ะ
เอาแต่พอมันไม่ใช่บอสมัน
toxic ไม่ได้พกมาไม่ได้เอาลูกรักมา
ทำไมมันกาก
อ๋อ
เดี๋ยวตรงนี้ต้องอัพนะตรงนี้นะ
มี20 wave แน่เลย
โอเคอัพไปแล้วตรงเนี้ย
มีโอกาสเหมือนกัน แต่ XC ไม่รู้จะลงทันไหมเนี่ย แต่เน้นเอลแคมดีวะเอลแคม damage ก็เยอะนะหลังๆอ่ะ
กูเพิ่ม
เนี่ยมันมีไฮเดนแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไฮเดนว่ะ
ตอนนี้
ใช่น้องอัพ shotgun ด้วยน้อง shotgun ด้วยสองตัวพี่ว่าไหวไหม
บาโวได้ทำการสร้างขึ้นมาแล้วบาโว
อ่ะพี่ด้วยพี่ด้วย
ไม่ค่อยมั่นใจแต่เอลแคมชนให้แต่เอลแคมชนให้ได้อยู่
ไอ้เหี้ย 25 เวฟ
ได้อยู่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 
ขอให้ ขอให้ shotgun สองตัวไหว
มึงดูทหารกูดิ
เฮ้ย spam shotgun เวล2หลายๆตัวเลยจะได้ยิงไฮเดนโดน
นี่ทหารเยอะขนาดนี้นี่ยึดอำนาจสบายเลยเนี่ยพูดถึงอะ
ไอ้
เอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งก่อรัฐประหาร
ใจเย็น อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นมุกนี้อย่าโดนกัน
เนี่ยยึดอำนาจแล้วกูอะ วางไหนดีวะ วางนี้แล้วกัน เดี๋ยวกูทำการ
ไหวไหมพี่
เพิ่มทหาร
ไหวปะวะ
อาชีพเอาตังค์ไหมล่ะ
กองทัพทหาร
เอาได้อยู่ได้อยู่ shotgun ตรงนี้ลุมยิงกันอยู่
shotgun กูแข็งแกร่ง
เดี๋ยวคอยดูตรงนี้นะเดี๋ยวกูจะอัพเป็นแบบว่าเวลตันทั้งหมดเลยทหารตรงเนี้ย ตอนนี้กูวาง strategy พร้อมแล้ว
ทำไมทำไมตัวเจอไม่วางกระจัดกระจายอยู่
มันต้องหลายๆที่หน่อยอะ กระจุกที่เดียวไม่รอดหรอก
เขาตอนนี้ต้องกระจายกำลังใช่ไหมใช่ไหม
อ๋ออันนี้กระจายกำลังเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะกูจะตึงกำลังแล้วหลังๆอะ เดี๋ยวกูจะขายแล้วทำตัวเดียวยิงแม่งนัดเดียวตายเลย
<laughs>
<laughs>
โหมากันเยอะจังเลยอะ แย่แล้วไอ้เหี้ยมันต้องมีสักอันบ้างแหละที่มันติดลิขสิทธิ์อะไม่มีแมวด้วยเสียงแมว
ไม่ใช่ไม่มีเสียงแมว
เฮ้ยกูอัพก่อนเลยแล้วกันแถวๆตรงเนี้ยต้องอัพไว้ เพราะเดี๋ยวมันมาหลังๆอะมัน
โอเคเวล 3แล้วพีเจเวล3แล้ว
ลำบากไง
สวย damage ลดเอ้ยไม่ใช่ damage ลดไอ้เหี้ยลดราคาบังคับเวลตัวเดียวในเกมที่บังคับเวลนะ
เอาละกูอั พตัวแล้วตรงนี้ต้องอัพตรงนี้ต้องอัพ กูเฮ้ยเดี๋ยวรออันตรายที่สุดโอ้ยทหารที่อันตรายที่สุด ตรงนี้อัพหน่อยดีกว่าดูเหมือนจะยิงเบานะ กูตั้งเพิ่มเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
จ้างเพิ่มเลยนะใช้คำว่าจ้างเพิ่ม
<chuckles>
ใช้คำว่าจ้างเพิ่ม
เอาละทำงานต่อไปพวกพลทหาร นี่คือคำสั่งของพลเอก
ของพลเอกทำไมแต่งตัวงั้นนะ
ฮะ
พลเอกทำไมแต่งตัวงั้น
นี่พลเอกดูแต่งพลเอกแต่งตัวสุดยอดมากเลย
กูแต่งตัวยังไงก็ได้กูเป็นพลเอก
โอเค
พลทหารไม่มีสิทธิ์
โอเค <chuckles>
ไม่มีสิทธิ์ด้วย เอาเกมสุดท้ายแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวเฮียกูก็ตั้งซะเยอะเลย
<laughs>
โอ้โหแต่เว็บสุดท้ายมันก็เลือดเยอะไม่ใช่เล่น
ใช่ป่าวะเหมือนไม่ใช่เว็บสุดท้ายเลยวะ
ไม่รู้แหละ
ไม่เยอะนะมี Excel ไม่ถือว่าเยอะนะเลือดแค่เนี้ย
อ้าวเฮ้ย ท หารตอนนี้มันเต็มแล้วว่ะกูอะวางไม่ได้ละ
เว็บสุดท้ายแล้วไปเนี่ยเหมือนเว็บสุดท้ายเลยเนาะ
กู อัพเล่นแล้วนะ
เออ อีเวนต์คริสต์มาสไม่ยังยากกว่านี้อีกอะ
ใช่
sikibiditoilet อะ
<chuckles> Skibidi dum dum yes yes
<laughs> แม่งหลอนยิ่งหายเลย
เห็นไหมกูมี sniper ด้วยเป็นไง เอ้
อืม
โหมาไม่ถึงตรงนี้หรอกบอสอะเฮ้ยมันต้องมาอีกวะเนี่ย เอาละกูเหลือ100ละ ค่าใช้จ่ายมันเยอะว่ะเฮียมันต้องเบิกงบรัฐบาลแล้วเนี่ยกูอะ ต้องพัฒนากองทัพว่ะกูอะ
ซื้อเรือดำน้ำสักลำหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ทหารอยู่ไม่ได้
อุ้ย Arrow what the fuck
วัด
มีอะไรอีกไหมเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมเนี่ย
อีเลือด800
อะไรอ่ะ
โว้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 บมบมเจ็ดเจ็ด
ไหวไหมเนี่ย เยอะไป
ได้อยู่เปล่าได้อยู่เปล่าได้อยู่เปล่าได้อยู่หรือเปล่า
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่หรือเปล่า กูเอาเวล2นะเอาเวล2นะเอาเวล2เรื่อยๆนะกูอะ sniper ต้องเวลสูงสุดไปเลย sniper อะ
อุ้ยเฮียเอสเซลยิงได้
เงินหมดอีก
ทำงานได้อยู่เอสเซลอะ
ไอ้บ้าเอ้ย ตรงนี้ต้องตั้งเพาไม่ได้นี่หว่ามันพอหมดแล้วนี่หว่า แล้วกูใส่อย่างอื่นได้ป่าวะ sniper ใส่ดีป่าวะ
ขาย Soldier ตรงนี้ได้ไหมพี่นายขาย Soldier ตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหน
ตรงเนี้ยที่กระโดดอยู่เนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอขายทิ้งเลยเหรอ
ขายได้ไหม วาง minigun เออขายเร็วขายเร็ว
เราจะคิดถึงนายโดนขายไปแล้ว
<chuckles> เขาเสียสละเพื่อชาติพี่
มาตั้งตรงนี้ต่อ
เสียสละเพื่อชาติเสียสละเพื่อชาติ
กูซื้อมันกลับมาแล้ว เอาละ
นินจาเยอะนินจามาแล้วนินจามาแล้วนินจามาแล้ว
โอเคเราสองตัวแล้วน่าจะไหวนะ ไม่น่าหลุดเหมือนรอบที่แล้ว มั้ง
น่าหลุดว่าไหนกูอัพเวล2เกือบหมดแล้วเนี่ยจริงๆก็หมดแล้วล่ะ เพราะเงินกูหมดแล้วด้วย
ไปลงกับเอลแคมเพิ่มแล้วไปจะได้มีกองทัพมาเยอะขึ้น
ของงบประมาณไปลงกับ
เอาละ
minigun ด้วย
<chuckles>
<laughs> ไม่ไหวรู้สึกมันจะไม่ไหว
มันอัพแทนกันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
แนะนำนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ใครอยากผ่านอีเวนต์นะฟรีเซอร์ครับครับตรง
เติมครับต้องเติมครับ
ฟิเซอร์ฟิเซอร์ shotgun รับจบ
ต้องเติมแต่ผมไม่เติมนะ มาเติมกัน
<laughs>
เหี้ยค่าใช้จ่ายของกองทัพแม่งเยอะไปหน่อยวะ
เดี๋ยวเอลแคมเวลเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอ๋อแค่เวลตันแล้วนี่หว่า
เวลสี่เวลสี่ใกล้ตันแล้วพี่ใกล้ตันแล้ว ถ้าตันเนี่ยมันจะมีตัวใหญ่มาช่วย
อืม
โอ้โห
เชี่ย combo แช่แข็ง
ยอดเลยเนี่ย
combo แช่แข็ง
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยอาร์เมอร์
ไม่ได้หรอกตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ไม่เคยอัพ ก็ว่าไม่กากจังวะ อัพดิ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ต้องห่วงมี golden minigun ยิงอยู่ golden minigun
โค้งตรงนี้เวล2หมดยังวะโอ้โหเฮียความกว้างของการยิงของมันนี่สุดยอดเลย ไอแมวเฮียนี่แก้ว
มันคืออะไรวะเบลอยากรู้
ไอ้เฮียแมว PNG
เวลตันแล้วเวลตันแล้วเวลตันแล้ว ดีจีเวลตันแล้ว
เยี่ยมมาก
เอาล่ะโอ้โหมาแล้วบอส
เอา เฮ้ย
เอามาแล้ว25 wave อ่ะ
25 wave เหรอ
เชี่ย
โอ้ยอย่างน้อยเอสเวล4เว้ยอุ่นใจเว้ย
ไอ้เหี้ยแสน เลือด100,000ไอ้เหี้ยแม่งเยอะกว่าเมื่อกี้อีกอะ
โอ้โหโอ้โ
ไปเย็ดมัน
โอ้โห
ห
เข้าไหมเนี่ย
มึงทำบอสดีกว่าอีเวนต์อื่นอย่างวะไอ้เหี้ย
มึงนำบอสดีวะ
มึงตั้งใจทำจังว่าทำอีเวนต์นี้
skibidi
เจ๊คิดว่าไหวไหมครับ
ไหว
ไหวชิวอะ กูอัพทหารก่อน
เลือด150,000เลยเยอะกว่า normal อีกนะ
เยอะกว่าเยอะกว่า
เอางี้ทหารเว
คือมันเสกลูกน้องโคตรเยอะเลยอะ
ลเต็มทหารเวลเต็ม
มันเสกน้องเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้เชี่ยเชี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้ท่ามึงท่าโจมตีสตาร์มึงหนักกว่าบอสบางตัวอีกนะ
หนักกว่าฟอลเล่นคิงแล้วกันนะ
เย็บว่าตรงนี้แม่งไม่พอแล้วซื้อเพิ่มเลยกูอะ เอาวางไม่ได้แล้วนี่หว่าลืมสไนแล้วกัน โอเคมันเต็มละของกูไม่สามารถวางอะไรได้กูอัพได้อย่างเดียวละ วับสไนแล้วกัน อัพปุ๊บจะเหลือน้อยไม่อัพดีกว่า กลัวอัพพวกนี้ดีกว่า โค้งนี้ต้องไว้ใจได้โค้งเนี่ย โอ้ย
ยังฉีดอยู่ ยังคงฉีดอยู่
โอ้โหเฮียอยู่โค้งนี้โอเคเลยโค้งเนี้ย โหแล้วอัพไม่ได้ละแม่งสูงละเงิน ต้องรอเงินอย่างเดียว
มันถึกเอาเรื่องเลยอะ
ถึกเหมือนในแอนิเมชันเขาเลย
ก็ไม่เคยเห็นมันตายสักทีแอนิเมชันอะ
แม่งหนี
เออเห็น
ได้ตลอด
หนีได้ตลอดเลย
มีทีวีแมนก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ช่วย
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์เนี่ยพี่พวกพี่ดูกันด้วยนะ
ไม่ได้ดูเราเห็นเป็นมีมอะ มีมเต็มไปหมดอะ โหไปยืนตรงนั้นไม่ได้เลยภาพสั่นไปหมด โอ้โหโห เชี่ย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 
90,000แล้วเลือด 90,000แล้วโอ้ยมันถึกมากเลยเนี่ย
ถึกเลยถึกเลยตัวนี้ถึกเลย ถึกไปด้วยซ้ำบางทีอ่ะ โอ้ย
ถ้าปกติเอสเซเวล4นี่เลือดแม่งไหลกระฉูดไปแล้ว
ทหารแม่งยิงกระหน่ำเลย ทหารกู ทำงานได้ดีมาก
อันนี้ก็เอาเอลแคมมาช่วยแล้วนะเนี่ย
ทำงานได้ดีมากสุดยอด พลทหารโอ้ย ยิงยิงยิงมันยิงมันยิง มันยิง
ขายตัวหน้าขายตัวที่ไม่ได้ใช้ขายตัวที่ไม่ได้ใช้
มันยิงมันยิง
โอ้โหเอลเข็มแม่งมาเป็นกองทัพเลยสลัด
โอ้สุดยอดไปเลย
ยอเย้ย
พลังของเอลแคมยังไงล่ะ
ยอเย้ยยอเย้ย
กด emote ยังไงวะเนี่ยกูกดไม่เป็น
กดจีไม่มีไม่มี
ตัวจีตัวจีตัวจี
ว้าไม่มีว่างเปล่ามันว่ามันว่างใช่ไหม
อ๋อเนี่ยได้แล้ว
นี่ไงได้สเกลไทเลนมาฟรี
อ๋อเนี่ยนะ
ได้สเกลทอยเล็ตได้
เออเนี่ยทุกคนจะได้แบบนี้นะ
เย้24 นาทีนะ
แบบนี้เลย โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นอย่างนี้สนุกสนุกเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ สำหรับวันนี้
เย่
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
เย่เย่ บายบาย
บายครับบาย